สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงอีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นสุดฮอตเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ นิ่มก็จะพามาดูรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สองตัวนี้ก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลายท่านนะคะ ใช้งานกันแบบเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะก็จะสามารถทำนาได้ทำอ้อยได้ทำอะไรได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวนิ่มจะมาเล่าโปรโมชั่นให้ฟังนะคะ ว่าโปรโมชั่นเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ดาวเริ่มต้นคือแบบถูกสุดๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถเติมน้ำมัน ดี ยี่สิบ ได้นะคะ ตัวรถก็จะเป็นรุ่นที่แบบไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ลูกค้า ถือว่าเป็นรุ่นที่ทุกคนนะคะ ชอบใช้กันเยอะเลยนะคะ ลูกค้าเกษตรกรนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลางนะคะ ไม่ใหญ่มากไม่ไม่เล็กเกินไปนะคะ อุปกรณ์พร้อมครบชุดเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะคะ ก็จะมีตัวรถใบมีดผานหลังแล้วก็โรตารี่จ้า สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้ารับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะจองรถนะคะ ก็สามารถจองได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยจ้า เอกสารใช้ประเมินนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำ คนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้าน ไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน หกสิบ ปีจ้า ส่วนคนซื้อนะคะ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีสามารถซื้อได้นะคะ ไม่ว่าใครอยู่ที่จังหวัดไหน หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็สามารถซื้อได้นะคะ แอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะเป็นคนส่งข้อมูลให้นะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ รถที่ร้านเราโคตรแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่มาดูรถที่ร้านนะคะ ก็สามารถเลือกได้กันแบบจุใจมากๆเลยจ้า คูโบต้าบ้านดุงของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า ใครผ่านไปผ่านมาที่นี่นะคะ ก็สามารถมาดูรถได้นะคะ มาแวะดื่มกาแฟได้นะคะ ที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งและยังมีรถมือสองให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน กี่แรงลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเซลนิ่มได้เลยนะคะ และค่างวดสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่น แอล ห้าสิบ ดาว เจ็ดพัน นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะผ่อนเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยค่ะ งวดย่อยก็เดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ แสนห้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะ ผ่อนนานถึง เจ็ด ปีค่ะ หรือลูกค้าคนไหนที่ไม่อยากผ่อนเป็นรายปีนะคะ ก็สามารถเลือกแบบการผ่อนได้นะคะ เป็นราย หก เดือน หรือว่ารายเดือนก็ได้ค่ะ ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเข้ามา ก็แอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่าง หรือว่าโทรเข้ามาสายตรงหานิ่มได้เลยค่ะ ค่ะเซลนิ่มก็พาดูรถแทรกเตอร์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวใหม่ล่าสุดกันไปแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยจ้า ใครที่อยากจะจองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาทำเอกสารหรือมาจองที่ร้านนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาจองทางไลน์ก็ได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากัน อายุไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะ ส่วนคนซื้อนะคะ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ จองออนไลน์แบบง่ายๆกันเลยค่ะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสายตรงหานิ่มได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สี่ จ้า วันนี้นะคะ นิ่มพาชม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กันไปแล้วนะคะ คลิปหน้านิ่มจะพาดูรุ่นไหนลูกค้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถไถคิดถึงเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย